สวัสดีครับพี่น้องที่รักประชาธิปไตยสวัสดีเพื่อไทย และสวัสดีครับก้าวไกลนะครับ ยินดีมากนะครับ ที่ได้ประธานสภาเรียบร้อยแล้ว นะครับท่านอาจารย์
บ้านนอก
วันนอร์นะครับ ที่เป็นคนเก่าแก่ ก็ขอบคุณมากนะครับท่านอาจารย์วันนอร์ ที่ชาวรักประชาธิปไตยเสื้อแดง แก้ไขไปให้ได้ขอบคุณมากครับชาวเสื้อแดงทุกท่านขอบคุณท่านและก็ก้าวไกล และเพื่อไทยด้วย ที่ฝ่าฝากหนาม ไปได้ดีนะครับ นี่แหละครับเพื่อไทย ก้าวไกล ผู้เสียสละ อย่างยิ่งใหญ่ นะครับที่ให้วันนี้ผ่านไปโดยได้ดี นะครับไม่มีใครเสียเปรียบใครได้เปรียบใคร ผมเห็นด้วยครับ ในนามของลุงออดหมวกใหญ่ ขอขอบพระคุณทั้งสองพรรคและแปดพรรคร่วมนะครับอีกหกพรรคร่วมรวมเป็นแปดพรรคนะครับ ขอบคุณทุกพรรคนะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจขึ้นมาครับได้ประธานสภาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ เหมือนกับออกไปกลางทะเลแล้วนะครับ ตอนนี้ออกจากฝั่งไปแล้วนะครับ จะโดนคลื่นลมอีกเท่าไหร่ไม่รู้ ระหว่างกลางทะเลนะครับจะต้องโดนมรสุมอีกเยอะ ทางก้าวไกลนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยทางก้าวไกลแล้ว เพื่อไทยเกาะคอกันไว้แน่นนะครับ เอาเชือกผูกมือกันไว้ก็ได้ครับถ้าเรือล่มกลางทะเลจะไปหนีกันนะครับสองพรรคนี้ ฐานะที่ผมเป็นคนแก่ครับ คำบอดในการเมืองมาเมินแล้ว หลายสิบปีแล้วครับสามสี่สิบปีแล้ว ที่คำบอดกับการเมืองมาเลือกตั้งสสกันมาเนี่ยครับ นานก็ขอเตือนว่าลงทะเลไปแล้วนะครับโดนโดนขึ้นลม ทับถมเข้ามาเรือจะล่มยังไงนะครับ สองพรรคนี่ผูกมือติดกันไว้นะครับอย่าไปไหนนะครับ เพื่อไทยก็จะหนีก้าวไกลก้าวไกลก็จะหนีเพื่อไทยไม่ได้นะครับ นี่คนแก่ที่อยู่ข้างนอกอ่ะจะรู้อะไรดีได้ยินอะไรดีนะครับ
พี่น้องเสื้อแดงเสื้อส้ม
อ่าเพื่อพี่น้องเสื้อแดงเหมือนกันนะครับกับสีส้ม รักกันไว้นะครับ
ร่วมมือกันไว้
ร่วมมือกันไว้อ่าอย่าอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งอย่าไปแฟะอย่าไปนินทาอย่าไปนั่นอะไรไม่ต้องเอาตรงนั้นครับ ปล่อยให้สองคนเขาคุยกันสองพรรคนะครับเชื่อว่าไปได้ครับไปได้ดีครับ ไปได้นานครับ ไปได้หลายสมัยครับ ถ้าสองพรรคนี่ถ้าใครยุแย่ยังไงนะครับอย่าไปลวดอย่าไปเจ็บอย่าไปนั่นอย่าไปแค้น
ทั้งสื่อด้วย
ทำไปนะครับทำตัวดีๆไปสองพรรคนี่ ไปได้แน่นอน
ครับ สื่อมวลชนเหมือนกัน
แถบเดียวกันรักประชาธิปไตย นะครับโหนเป็นไง พวกนักวิชาการเป็นไง
สื่อ
สื่อด้วยหน้าแตกหมด หน้าแตกไหมครับฮะว่าอะไรอ่ะ สิบห้าบวกหนึ่ง สิบสี่บวกหนึ่ง อ่า อีกแถบจะเหลือสิบสามบวกหนึ่ง อีกแถบไปสิบหกบวกหนึ่งสิบเจ็ดบวกหนึ่งอะไรก็ไม่รู้อะเป็นไง หน้าแตกหมดไหมอ่ะทีนี้ ขอขอโทษกันแล้วยังอ่ะ นะพวกนักวิชาการอ่ะพวกนักพูดอ่ะ มาขอโทษกันแล้วยัง ที่ว่าเขาไปอ่ะ ก็ขอบคุณนะหมอชลน่านนะครับหัวหน้าพรรคนะครับเยี่ยมครับ
ที่หนัก
ให้สองโป้ครับ
ที่หนักแน่น
แหมเข้มแข็งหนักแน่น ใครจะมาแทงยังไงมายุยังไงยุไม่ขึ้นครับโอ้โหท่านขอบคุณนะครับที่ไปที่ขอนแก่นนะมากอดลุงออดเนี่ยคนที่กอดกอดลุงออดเนี่ยใจจะหนักแน่นแบบนี้เหรอครับ เพราะสายานี่ก็รู้นะครับหมวกใหญ่มีเอกลักษณ์นะครับ
เอาเอาประชาชนมาจุดศูนย์กลาง
ครับเนี่ยอย่างประชาชนเนี่ยเขาก็ช่วยอยู่แล้วรักกันอยู่แล้วนะครับตอนนี้ยอมรับว่าโลกโซเชียลของเราเนี่ยเรื่องทางโทรศัพท์เราเนี่ยมันมันเดี๋ยวนี้ ลูกมันชวนพ่อแม่มันไปด้วยใช่ไหมครับเป็นไงเพื่อกับสไลด์สไลด์ ครับสีส้มสไลด์ไง พอลูกไปชวนพ่อแม่ได้เห็นไหมครับเนี่ยครับลูกเขาเก่งเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นหลังเขาเก่งครับ อายุหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยครับไปเลี้ยงหลานได้แล้ว นะครับ ปลดเกษียณแล้วไม่ต้องมากินเงินเดือนอีกเด้งสองเด้งหรอกใช่ไหมสวได้กี่เด้ง ใช่ไหม นี่ผมพูดเรื่องจริงนะผมอยู่บ้านนอกผมก็รู้ว่าท่านได้หลายเด้ง นะครับ สมควรจะยกมือให้เขาไหม ท่านพิจารณาด้วยนะครับสวฝากไว้ด้วยครับ รุ่นพี่ก็มีรุ่นน้องก็เยอะครับ รุ่นพี่ผมก็เยอะ นะครับฝากไว้ ฐานะที่พลทหารเก่านะครับ ที่เข้าไปนะสวทหารเยอะนะครับ กินไหลเด้งนะครับ วันนี้ช่วยกันหน่อย นะครับ ลุงอ่อนบกใหญ่ขอร้องนะครับท่านผบครับ นะครับ
เห็นแก่ประชาชน
ใช้สมองคิดบ้างนะครับช่วยกัน เห็นใจประชาชนบ้างที่เขาเลือกมาครับ ยี่สิบห้าล้าน อย่าดูถูกนะครับยี่สิบห้าล้านนะครับอย่าดูถูกเขานะครับสวฝากด้วยนะครับท่านสวครับทุกท่านนะครับ นะครับก็ลุงออดก็ไม่มีอะไรมากขอให้สองสองพรรคไปให้พ้นถึงฝั่งข้ามทะเลให้ถึงความฝันไว้นะครับขอให้พ้นรอดปลอดภัยไปจากกลางทะเลคลื่นลมนะครับขอให้มีความสุขนะครับไปได้เป็นนายกนะครับ ขอบคุณครับ